ผม boss ชัยกมลนะครับผมรับบทเป็นพายุนะครับในบรรยากาศรัก The Series นะครับผมสวัสดีครับ ทำไมต้อง move ไม่ move จริงหรือเปล่า อ่ะ มาบอกหน่อยละกันว่า ซีรีส์เรา on วันไหนครับทุกคน
เจน
on วันไหนครับ
ถ้าพี่อ่านคอมเมนต์หนูหนูจะเอาอะไรจากแม่
ทุกวันอะไรทุกวันอะไร ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลา 5 ทุ่มตรงที่ช่อง GMM 25 นะครับผม ถ้าพี่อ่านคอมเมนต์หนูหนูจะนอนเลยค่ะโอเคครับฝันดีครับน้องเจน นะครับผมแล้วก็รับชมแบบ uncut รับชมออนไลน์แบบ uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ iq.com นะครับเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ ไม่อยากจะ spoil EP หน้าแต่อยากบอกว่าขีดเส้นใต้คำว่า uncut ได้เลย หรือวงกลม หลายๆวงได้เลย นี่ครับผมคำว่ารักมีไว้เพื่อเธอ แต่คำว่าเธอมีไว้เพื่อผมได้ไหมอะ <laughs> โอเค ร้องเพลงกันหน่อยดีกว่าเนี่ย เพลงอะไรดีอะเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะคนบ้าอะไรจะน่ารักขนาด นี้นะครับผม อ่ะผมอ่านคอมเมนต์แรกนะถ้าพี่บอสเรียกชื่อหนูหนูจะยอมทำตามที่พี่บอสสั่งหนึ่งอย่าง น้องตาหวานเหรอ พี่จะทำอะไรดีอะ <laughs> พี่จะทำอะไรดีอะ สวัสดี 7,300 คนด้วยนะครับโอ้ยทุกคนน่ารักมากเลยเมื่อกี้ขนาดหลุดแล้วขึ้นมา 10,000 คนอยู่เลยอะถึงไหมยังไม่ถึงนะอยากมีพี่พายุเป็นของตัวเองทำไงดีคะ จริงหรือเปล่าครับ ถ้าอยากมีของตัวเองเนี่ยรอเซอร์ไพรส์จากทาง MIUI Official ดีกว่าว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเราไหมนะ EP 4อย่าใจร้ายกับน้องมากนะคือพูดเลยว่า ขนาด EP แรกๆอย่างเข้าเนี้ย บอสพูดเลยนะว่า EP หลังๆโอ้โห เพราะว่าผมทุ่มสุดตัวกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ผม พูดเลยว่าผมก็ ถ้าพูดว่าเอาชีวิตเดิมพันกับซีรีส์เรื่องนี้ผมก็เอาชีวิตเดิมพันกับซีรีส์เรื่องนี้นะ พี่ติ๋มเยอะๆขอบคุณครับ อยากไปเจอพี่บอสต้องทำยังไงนะครับวันที่10นี้นะครับมาเจอกันได้ที่งานแพรวนะครับที่สยามพารากอนเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวของพี่บอส <laughs> พี่บอสเองได้ที่ทุก official ของ MMY เลยนะ ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube อะไรกัน TikTok Twitter ครับดูซ้ำเป็น10รอบแล้ว20รอบจะเป็นอะไรไปใช่ไหม คนเป็นแฟนไม่ได้มันจะตุยเลยเหรอ ครับก็ อ่ะไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามบอสนะก็ฝากกดติดตาม Instagram ด้วยนะครับหรือว่าฝากกดติดตามที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Official ของ Me My Y นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวของผมแล้วก็เพื่อนๆอีก3คนนะครับผมก็จะมีอีเวนท์ที่ไหนบ้างเราเจอกันได้ที่ไหนบ้างครับหรือใครอยากจะส่ง food support หรือส่งของขวัญเนี่ยก็สามารถติดตามหรือสอบถามได้ที่ Official ของ Me My Y เลยนะครับ ทำไมน่ารักจังจริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมอยากร้องเพลงอ่ะเอาเพลงอะไรดี ดาวเหรอ เดี๋ยวนะ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขา จากคำพูดวันนี้ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำความฝันแต่ฉันเองก็ไม่ อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอน ช่วยบอก ที ขอบคุณครับจริงๆจุดแข็งคือร้องเพลงตรงคีย์แต่จุดอ่อนคือลืมเนื้อครับ <laughs> ไม่ได้ร้องนานแล้วอ่ะทุกคน ไม่ร้องนานแล้วอีกสักประมาณ 3 ทุ่มละกันเดี๋ยวผมก็จะขอตัวลงไลฟ์ไปพักผ่อนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ออฟฟิศของมิมวาอยู่เลยนะครับ เย้นะครับผมก็อยากบอกว่าฝากด้วยนะครับบรรยากาศซีรีส์นะครับผมก็จริงๆคือพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆนักแสดงทุกคนนักแสดงทั้ง4คนรวมถึงนักแสดงสมทบอีกหลายๆคนตั้งใจมากเพื่อซีรีส์เรื่องนี้พี่ๆทีมงาน ทุกๆคนพี่ๆทีมงานมีมบาย production ทีม prop ทีม location ทีมสวัสดิการ ทีมแสงสีเสียงทุกทีม คือตั้งใจมากๆอยากจะฝากเลยนะครับรวมถึงแล้วมีพี่ๆเบื้องหลังแล้วก็ทีม PR ด้วยครับที่ดูแบบ การโปรโมทของพวกเรานะครับที่ทำคลิปเบื้องหลังให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนแล้วก็อยากขอบคุณแทนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ พวกเราดีใจมากพวกเรา happy มากคือถ้าถามว่า ผลตอบรับเป็นยังไง ก็คงจะตอบได้แค่ว่า สิ่งที่ทุกคนเห็น สิ่งที่ทุกคนมี feedback กลับมาสิ่งที่ เราได้ติดเทรนด์ทวิตก็น่าจะเป็น คำตอบ อยู่แล้วครับผมอยากขอบคุณมากๆอยากขอบคุณจริงๆ ทำท่าอ้อนหน่อยใช่ไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณที่ support พวกเราขอบคุณที่ เป็นคนที่น่ารักแบบนี้ขอบคุณที่ ให้โอกาสเปิดใจรับชมบรรยากาศรักซีรีส์ขอบคุณนะครับ อ่ะ ขอถ่ายรูปพี่บอสหน่อยได้ไหมครับเอางี้4 act ละกัน เตรียม cap นะครับทุกคน1 2 3 1 2 3จะอยากให้เห็นข้างหลังกล้องมากเลยตอนนี้ผมสามารถเปิดกล้องนี้ได้ไหม
เดี๋ยวพี่ลงคลิปเดี๋ยวพี่ลง
อ๋อโอเค อ่ะไอที่4นะครับ เย้ ขอบคุณทุกคนนะครับผมโอเค เอ๊ะมีวันเกิดใช่ไหมเมื่อกี้ Happy Birthday ใน Facebook ไปแล้วอ่ะโอเคก็ก่อนลากันวันนี้ ก็อยากจะ Happy Birthday นะครับ ทุกคนที่เกิดเดือนนี้เมื่อวานหรือว่าพรุ่งนี้ หรือว่าใกล้ๆเคียงในวันแถวๆนี้ครับ <laughs> ก็อยากจะ Happy Birthday นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นแฟนคลับที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับ รักนะครับผม มา Happy birthday to you เอ้ยเอ้ย Happy birthday to you เอ้ยเอ้ย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเดี๋ยวขอบอกกันว่าทุกคอมเมนต์นะครับ พวกเราทุกคนได้อ่านหมดนะ feedback ทุกคอมเมนต์ที่อ้างถึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับ ผมก็พวกเราก็จะปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ผมจะขอลาไปก่อนละกัน ก็อยากจะมาบอกฝันดีทุกคนนะครับ ขอให้คืนนี้นะครับ เป็นคืนที่ดีนะครับ ขอให้ฝันดี ขอให้เป็นคืนที่นอนหลับสนิทแล้วขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่สดใสเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ คือวันนี้ผม happy มากแล้วที่ได้มาคุยกับทุกคนนะครับ ก็โอเค ก็ลากันไปก่อนดีกว่าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ Thank you for watching and support. Thank you. Bye bye. Good night.